นี่ค่ะ ได้แล้วนะคะ กล้วยตากแม่ต้องนะคะ ขอบคุณแม่ต้องแล้วก็น้องโบด้วยนะคะ นี่เลย อร่อยมากแอบแกะกินไปแล้วนะคะ ใครที่ไม่เคยลองต้องสั่งนะคะ ทักแม่ต้องไปได้เลย
โมจิอันแรกนะคะ เป็น ยิ้มเขินอายขยิบปากข้างเดียว
นี่ร้านอบเชยนะคะ ขอบคุณนะคะ น่ายักจังเลย ลายมือน่ารักจัง ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวมาดูข้างในกันว่าจะเป็นยังไงนะ ขอบคุณนะคะ น่ารักมากเลย ลาบูติกค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าข้างในเป็นยังไง